ชื่อใครคะ
โจอี้
บ่อย
ชื่อรัชนีค่ะแสดง
เป็นแม่
อ่านว่างว่ะยืมตัวก่อนนะ
เป็นผู้ปกครองของ ธัญญาเป็นคุณบ้าค่ะ
เออเหมือนมากอะไร
ให้คะแนนเขาสูง
มาก แม่รู้ก่อน
มาเต็ม
จริงจริง
มาถ่ายกูทำไม
เยี่ยมจริงวะ
โอ้โห ใหญ่เลยปะ
ใหญ่มากไม่เล็ก
เริ่มได้ค่ะ
เป็นคนถ่ายวิดีโอไง
นิดเดียว
3 2 1เริ่มได้เลยค่ะ
ลูกค้าเดี๋ยววันนี้แม่พาไป
ไม่ใช่สบายทางนี้
หา ยาค่ะรักแม่
โดนเหงื่อ
รู้สึกว่า
ได้
ยากอยู่ใน
สวัสดีค่ะคุณหมอคือวันนี้จะมาปรึกษา
คุณหมอ
ลูกค้าที่ยังอยากศึกษาอยู่
เรื่องตัวมองบ่อย
มาปรึกษาว่าคือมีความ
ใช้เลย
แล้วก็พูดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
เออว่ะเหมือนมาก
เขาตุ๊กตาเอาตุ๊กตามาผูกโบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถามว่าตุ๊กตาตายแล้วแล้วร้องไห้
เหมือนเรียก เขาเล่นม้านะครับ
มันเล่นหมา
แล้วอยู่ดีเขาก็เอาม้ามาหวีบอกว่ารังแคขึ้น
แดง แอร์หลังเนี่ยรู้สึกว่าเป็นจริง
เขาเล่นหมา
คือในกรณีนี้นะครับ ผมคงต้องขอนำคนไข้ในแผนกของผมมาทดลองก่อน เอามาคุยกับเขาดูถ้าเกิด เขาคุย
แค่นี้แหละ
บกพร่อง
บ้า
คุณบ้านนะครับ แม่บ้าน ไปนำคนไข้แผนกปานกลางค่อนสูงมาที่
อะไรนะ
แผนกวันกลางค่อนสุด
ซูมยังไงวะเนี่ย
คนไข้คะใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวพยาบาลจะขอเชิญ หาเพื่อนก่อนนะคะ
อายไหม
โบยังไงค่ะไม่นะอะไรนะจะเป็นบีเบอร์ เพราะเราเป็นผู้หญิงแม่
คือในกรณีนี้แกมันไม่รู้ครับ
สวยขนาดไหนอะ
คนบ้า
จากกรณีศึกษานี้คือเราตั้งสมมติฐานให้มาทางคอจะของ
ระวังมันจิกนะปากกา
คงเป็นรักษาที่สถานเดียวกันเนี่ย
มาแล้วเว้ย
จะเข้าได้ดีกันเหลือเกิน เชิญพยาบาลนำคนไข้กับแผนก คุณแม่คงอนุญาตให้คุณลูกอยู่ที่โรงพยาบาลนี้สักพักนะครับ
ได้ค่ะ